สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเทสว่าวนะคะ ตัวนี้จะเป็นว่าวสองห้องนะคะหรือว่า แม่ลูกค่ะ ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น ขนาด150 เซนติเมตรนะคะ ลายธงชาติอิตาลีนะคะ อันนี้จะเป็นลมหัวฝนนะคะ ลมไม่นิ่งนะคะ ก็จะแรงบ้างเบาบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงจังหวะที่ปล่อยเชือกนะคะ ขึ้นง่ายนะคะ อันนี้เทสครั้งเดียวขึ้นเลยค่ะ นี้ขนาดลมไม่แรงนะคะ ยังลอยลมนะคะ ลอยลมดีมากเลยค่ะว่าวตัวนี้ นี่นะคะ ลายอิตาลีนะคะ เขียวขาวแดงนะคะ ลมไม่นิ่งนะคะ เดี๋ยวช่างจะลองปล่อยเชือกยาวๆดูนะคะ มันเป็นลมหัวฝนนะคะ แต่ว่าตัวนี้ ขึ้นง่ายนะคะ เทสเดียวขึ้นเลยค่ะ ลอยลมดีด้วยค่ะ ขนาดลมไม่แรงยังลอยลมดีค่ะตัวนี้ นี้เป็นช่วงจังหวะที่ช่างปล่อยเชือกนะคะ นี่ยังขึ้นนะคะ โอ้โหขึ้นสูงมาก ลงข้างบนก็เบานะคะ ไม่ได้ยินเสียงธนูแต่ว่าเริ่มขึ้นดีค่ะ โอเคนะคะ ถือว่าขึ้นดีนะคะตัวนี้ แต่ว่าลมบนเบามากเลยค่ะ ขึ้นตรงไม่มีเอียงเลยค่ะ ขึ้นง่ายด้วยค่ะตัวนี้เทสเดียวผ่านค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ